สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก แอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี เด้อเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ อ่ามาถึง ได้นอนพักแป๊บหนึ่งแอดไม่มีเวลาทำแนวทางลงหน้าช่องให้เลยนะคะ อ่าวันนี้กลับมาแล้วกลับมาลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นกันเนาะสำหรับเด่นตารางนะคะอาจจะไปไวหน่อยนะคะพี่ๆจ๋าแอดลงแค่แป๊บเดียวแต่ว่าก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่ก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ แอดให้เด่นไปที่สี่นะคะสาม แล้วก็เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ แล้วก็อ่า เจ็ด สอง แปดนะคะสำหรับตัวเด่นของแอดนะคะก็คือสาม กับสี่ สามกับสี่ เด่นที่สามนะคะแอดมีสามศูนย์ อ่าศูนย์ระวังด้วยเนาะศูนย์จะเอาไปประกบตัวไหนก็ได้นะคะลองดู สามสี่ สามเจ็ด สามเก้านะคะ ส่วนสี่นะคะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปดนะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะ อ่าสำหรับชุดกันนะคะชุดกันแอดให้กันไปที่สอง กันไปที่สองก็จะมีสองศูนย์นะคะใส่เบิ้ลอย่าลืมนะอย่าลืมสองสองนะคะ อ่ะใส่ไปเลยดีกว่าสองสอง สองห้า สองแปดนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะ อ่าชอบค่อยตามเด้อไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะ ตัวที่ตอนรางวัลก็คือหนึ่งเจ็ดนะระวังหนึ่งเจ็ดกลับมาอีกมาแล้วมาอีกได้นะคะอ่ะสำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่สามนะคะแอดเน้นไปที่สามสี่ สามเก้าหรือสามหกนะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สองห้า แล้วก็สองแปดนะคะอ่าชื่นชอบเหมือนกันก็ค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่พี่จ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ